สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นฤดูการผสมงูนะฮะเพราะนั้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าน่าสักประมาณเดือนสี่เราก็จะเห็นลูกงู ฤดูกาลใหม่ออกมาให้เห็นจากแต่ละฟาร์มกันละ ว่ามีอะไรยังไงบ้างน่าตื่นเต้นยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ การเลี้ยงดูการให้อาหารนะฮะ อี พี นี้เราเลยอยากที่จะมา แนะนำเพื่อนๆว่า ลูกงูหรือว่างูแต่ละไซส์แต่ละช่วงเวลาแต่ละช่วงอายุเนี่ยการให้อาหารจะเป็นยังไงบ้างจะให้ไซส์ขนาดไหนจะเริ่มให้ยังไง เปลี่ยนไซส์เมื่องูน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู อันดับแรกก่อนเลยแล้วกัน ในกรณีที่ตัดไข่งูออกมานะฮะได้ลูกงูมา หลังจากที่เขาออกคราบแรกเขาจะเริ่มกินอาหารกันละนะฮะ มื้อแรกของเขาเราควรจะให้ หนูไซส์ไหนนะฮะ บางฟาร์มอาจจะให้เป็นบางฟาร์มอาจจะให้แช่เลยตั้งแต่มื้อแรกนะครับส่วนฟาร์มของผมเองเนี่ยผมให้ให้แช่อย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นในกรณีที่ลูกงูตัวนั้นเนี่ยกินยากมากๆจริงๆเราจะจะลองให้เป็น test ดูเขาจะกินหรือไม่กินแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะให้เป็นแช่ทั้งหมดนะฮะ มื้อแรกของเขาเดี๋ยวลองดูว่าผมให้ไซส์ไหนนะฮะ ไม่แน่ใจว่า ไซส์มีครบหรือเปล่า เอ่อ โอเค จริงๆแล้วมื้อแรกของเขาเนี่ยเขาควรที่จะกินคลานนะฮะเป็นไม้ไซส์คลานแต่ว่าอันนี้มันจะกระโดดขึ้นมาอีกอีกเขาเรียกว่าอะไร อีกขนาดหนึ่งซึ่งจากต่อจากคลานก็จะเป็น J J คือจัมนะฮะคลานเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ มันจะจิ๋วเดียวเลยคือขน บางตัวยังไม่ยังไม่มีขนด้วยซ้ำนะฮะเป็นเป็นหนูไซส์เล็กที่สุดละเราก็จะใช้หนูไซส์เนี่ยสำหรับงูลูกงูมือแรกนะครับใช้หนูคลานไปจนถึงลูกงูอายุเท่าไหร่เราก็บอกได้เลยว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันบางตัวกินโตไวกินคลานอาจจะมื้อหนึ่งสองตัวเลยก็เป็นไปได้มันก็โตไวเพราะฉะนั้น ออยู่ที่ประมาณแล้วกันเราจะให้ไซส์คลานเนี่ยจนถึงเขา ประมาณสาม week นะฮะสาม week หลังจากสาม week แล้วเนี่ยเราจะขยับขึ้นมาเป็นไซส์จัมนะครับก็คือไซส์ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเอาเห็นชัดๆกันก็ ลูกหนู ประมาณนี้ ฮะจากจัมเสร็จเราก็มาเป็น S นะครับอันนี้เป็น หนูไม้ไซส์ S นะฮะก็จะขยับขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง ไซส์เนี้ยสำหรับลูกงูอายุประมาณ สองเดือนสองเดือนกว่าๆถึงสามเดือนแล้วก็ให้ไซส์นี้ได้ละนะฮะลูกงูน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมเราให้เป็นไซส์ S ได้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะดูลูกงูเราแล้วแหละว่าเขาโตเป็นยังไงแต่ละตัว มันก็จะโตไม่เท่ากันบางตัวโตเร็วบางตัวโตช้ากว่าเราก็จะขยับไซส์ตามขนาดของลูกงูที่การเจริญเติบโตของเขานะฮะหลังจาก S ปั๊บเราก็จะกระโดดไปเป็น M เป็น L เป็น เอ็กซ์ แอล เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปจนถึง หนูไม้ที่ปลดก็มีนะฮะสี่สิบ ห้าสิบ บวกไปเลยนะฮะอันนี้ในกรณีที่เป็นไม้นะฮะ อันนี้นะฮะก็จะจะเป็นไซส์ของหนูที่ฟาร์มเราเลือกที่จะให้นะฮะหลังจากที่ลูกงูโตขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะสักประมาณ สองเดือนสองเดือนครึ่งน้ำหนักเขาก็จะน่าจะอยู่ที่สักประมาณสามร้อยกรัมอัพละคราวนี้เราก็จะเลือกไซส์หนู กับความถี่ตามขนาดของงูนะครับส่วนของผมเองเนี่ยผมจะให้ ประมาณ สี่ถึงห้า วันง่ายๆห้าวันครั้งน่าจะโอเคสำหรับลูกงูในช่วงแปดเดือนแรกนะฮะเราจะให้ประมาณห้าวันครั้ง ครั้งละแค่หนึ่งตัวพอแต่ให้ความถี่เป็นห้าวันนะฮะหลังจากแปดเดือนเก้าเดือนเราจะปรับมาให้เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะฮะ จำไว้นิดนึงว่า ความสำคัญ การเจริญเติบโตของลูกงูจะโตได้มากแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในช่วงขวบปีแรกก็คือสิบสองเดือนแรกนะฮะเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้างูตัวไหนกินดีให้ไปเลยเต็มที่นะฮะแต่ว่าจะให้ oversize ไปแล้วกันก็ให้ตามตามที่น้ำหนักแล้วก็ความถี่ที่เรา อัปเดตไป นะครับ เรามาดูการอุ่นหนูนะฮะว่าทางฟาร์มผมทำแบบไหนนะฮะเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ได้นะครับ ผมก็จะเอาหนู หนูแช่แข็งนี่แหละ ปกตินี่แหละเอาออกมาทิ้งไว้ก่อนนะฮะเหมือนกับเอามาทำให้เขาละลายน้ำแข็งนะฮะออกมาวางผึ่งไว้ตรงไหนก็ได้ สักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเขาก็จะละลายละเสร็จปั๊บเราก็จะเอา หนู มาใส่เอาไว้เพื่อเตรียมการไดนะฮะแล้วผมก็ใช้ไดเป่าผมแค่นี้เอง แล้วก็ตั้งทิ้งไว้แล้วเราก็เปิดไดเป่าไปนะฮะสักประมาณถ้าเกิดว่า จากจากที่หนูมันละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอุ่นเปิดไดไว้ประมาณไม่เกินสิบนาทีแล้วก็ใช้ได้ละระยะห่างห่างหน่อยไม่ต้องไปจี้มากเอาไว้แค่มันพออุ่นนะฮะไม่ต้องถึงกับร้อนนะครับแค่นี้เราก็เอาไปยื่นให้งูกินได้แล้วนะฮะแต่สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆก็คือการเลือกใช้หนูนะฮะยังไงพยายาม เลือกใช้หนูที่มีคุณภาพหน่อยนะฮะเราละลายออกมาเนี่ยเราจะดูรู้เลยว่าหนูอันนั้นเนี่ยมันสดหรือไม่สดมันใหม่หรือไม่ใหม่หรือว่าเก็บมานานแล้วสภาพหนูคุณภาพหนูเป็นยังไงถ้าเกิดว่า เราละละลายนะเอ้ยละลายน้ำแข็งแล้วเนี่ยหนูท้องเขียวๆเอ่อหยิบขึ้นมาแล้วไม่ได้ แข็งอย่างนี้ เหี่ยวย่นพุงย้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแสดงว่าสภาพอันนั้นอ่ะไม่โอเคละเวลาเอามาดายจะมีกลิ่นนะฮะ ถ้าเกิดว่าหนูคุณภาพดีๆเนี่ย เราละลายละลายน้ำแข็งไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังสภาพโอเคอยู่ อย่างที่เห็นเลย ไม่มีแบบขนร่วงเป็นหย่อมๆไม่มีแบบพุงเขียวๆสภาพไม่โอเคกลิ่นมาอะไรอย่างเงี้ยเอ่อหนูโอเคโอเคเนี่ยเปิดไดเป่าไว้ก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นออกมานะครับก็มันก็เอ่อเขาเรียกอะไรเกี่ยวข้องกับถึงสุขภาพของงูนะฮะถ้าเกิดเราใช้หนูไม่ดีเนี่ยงูมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายในเรื่องของการย่อยนะฮะระบบภายในเพราะนั้นเวลาเลือกหนูก็เลือกหนูที่ดีๆหน่อยละกันจะใช้ฟาร์มเป็นประจำเอ่อฟาร์มที่ใช้เป็นประจำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามพยายามดูหน่อยนะครับ เอ่อของผมนี่ใช้หนูหลักๆอยู่ที่เดียวเลยนนนะฮะ อ่าอะไรอะ Morph Hunter นะฮะหนูคุณภาพโอเคมากๆถ้าเกิดเพื่อนๆเคยลองใช้แล้วน่าจะรู้คือสภาพไม่ว่าจะเป็นแรดเป็นอะไรคือมาเต็มๆใช้ได้เลยขอค่ารีวิวด้วยนะนนท์ สภาพโอเคมาก ไม่มีแบบเอามาดายเอามาละลายน้ำแข็งแล้วเหม็นมีกลิ่นไม่มีฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง test วิธีการยื่นเหยื่อให้กับ ลูกงูกินนะเอาเป็นยังไง หลังจากที่เราอุ่นหนูไม่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ใช้ forceps คีบ สังเกตได้ว่าไม่ไม่ร้อนมากแค่อุ่นๆนะฮะ ลองยื่นดู เนี่ยหิวจัด เนี่ยฮะแล้วก็ปล่อยไป ประมาณนี้ ฮะคร่าวๆเราก็ เสร็จแล้วก็ปิดแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีหนึ่งสักพักหนึ่งดูเขากินเรียบร้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เช็คเลยบางตัวเขาคายหนูเขาไม่กลืนเนี่ยเราจะได้เก็บทิ้งหรือว่าเก็บทำความสะอาดให้ตัวอื่นได้นะครับไม่ปล่อยทิ้งไว้เพราะบางทีทิ้งไว้นานมันเน่าหรือมดขึ้นจะเป็นอันตรายต่องูได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างไซส์ของงูที่เราควรที่ให้หนูไซส์ประมาณ M แล้วกันนะฮะ ประมาณ M เพราะว่าตอนนี้ ตัวอย่างงูที่จะให้ <laughs> ให้ให้หนูไซส์ S เนี่ยมันหมดไปละ มันโตกันหมดละ ตัวเนี้ยเราให้ M ได้นะฮะลูกงูอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกรัม อันนี้เราให้ M ได้นะฮะจริงๆ M หรือ L ก็ได้แล้วนะฮะตัวนี้ขนาดเนี้ยเอาให้เพื่อนๆกะคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ M ยังได้อยู่ ลูกงูไซส์ประมาณนี้ฮะน้ำหนักประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมถึง ห้าร้อย กรัมได้นะฮะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมถึง ห้าร้อย กรัมอันเนี้ยผมให้หนูไซส์เอ่อ L นะครับน้ำหนักหนูก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ กรัมนะครับก็ห้าวันครั้งให้ไปได้เลยห้าวันครั้งเขาก็จะโตไวมากออกคราบเข้าคราบ ไวนะครับ ถ้าเกิดว่า เล็กลงมานิดนึงแล้วกันเอาเป็นตัวนี้ นะฮะตัวนี้ไซส์ก็น่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัม สองร้อยแปดสิบ กรัมประมาณนั้นนะครับตัวนี้ผมให้หนูไซส์ L เหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาจะขยับไซส์ได้ได้ได้ไวนะฮะก็ให้ไซส์ L ห้าวันครั้งเหมือนกัน นะครับ ที่ให้ไซส์ L เหมือนกันแล้วก็ให้ห้าวันครั้งผมอีกตัวก็จะเป็นตัวนี้ ไซส์ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม สี่ร้อย กรัมนะฮะเขาก็จะโต ไว นะครับ อันนี้พอคร่าวๆพอเห็นรูปร่างลักษณะขนาดงูนะฮะจะได้กะได้ว่าเราควรที่จะให้ไซส์ประมาณไหน นะครับถ้าเกิดขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย จริงๆแล้วเป็นเป็นงูปีเดียวกันนะฮะแต่ว่าบางตัวเขากินเนี่ยแล้วเขาโตไวมากเขายาวเร็วเขาอ้วนเร็ว ตัวเนี้ย ตอนที่ไซส์ขนาดนั้นเนี่ยผมก็ให้ให้ขนาดเดียวกันเลยขนาดหนูนะฮะแล้วก็ ปริมาณเท่าๆกันเลยแต่ว่าเขาโตเร็วมากเพราะฉะนั้นอันนี้เราขยับไซส์เขาได้เร็วตัวเนี้ยไซส์ประมาณสัก น่าจะ น่าจะหกร้อย หกร้อยกรัมหกร้อยห้าสิบกรัมได้แล้วนะฮะตัวนี้ผมให้เปลี่ยนเป็นแรดละ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นแรดเอ่อห้าสิบกรัมห้าวันครั้งเหมือนกัน นะฮะไซส์เขาก็จะใหญ่ คือแรดเนี่ยเท่าที่ได้ยินมา ปริมาณแคลเซียมของเขาจะเยอะกว่านะฮะเยอะกว่าไมซ์นะฮะเพราะฉะนั้น สำหรับลูกงูที่โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเกินสี่ร้อยกรัมห้าร้อยกรัมเราควรที่จะให้แรดเขาเป็นหลักแล้วก็ไมซ์เป็นเป็นเป็นส่วนเสริมได้นะฮะ อันนี้เป็นวิธีของฟาร์มผมนะครับ ตัวนี้ก็เลยใหญ่มากใหญ่เร็วมาก โอเคถ้างั้นเราข้ามมาอีกเอ่อ step หนึ่งนะฮะสำหรับลูกงูที่โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเอ่อ ผมยกตัวอย่างเอ่อไซส์ที่ผมปรับมาเป็นให้เขาให้เขากินแรดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็จะเป็นลูกงูไซส์ประมาณนี้ละตัวนี้เป็นลูกงูปี ปีสองหนึ่งนี่แหละไม่ใช่ไม่ใช่สองศูนย์สองหนึ่งแต่ว่าพอได้แรดปั๊บเนี่ยเขาจะโตเร็วขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย คือเลี้ยงงูถ้าเกิดว่าให้เขากินเป็นประจำอ่ะนะฮะจะห้าวันครั้งหรือว่าหนึ่ง หนึ่งวีคครั้งเนี่ย เอ่อครั้งหนึ่งไม่ได้เยอะมากเนี่ยให้ปริมาณที่สมควร เอ่อพอสมควรเขาจะไม่ใช่ ลักษณะของรูปร่างเขาจะไม่ใช่เป็นงูที่อ้วนเพละฮะเขาจะเป็นงูที่ยาวสมส่วนและดูมีกล้ามเนื้อที่ แข็งแรงนะฮะคือเราจับงูยกขึ้นมาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะงูตัวนี้มันอ้วนงูตัวนี้มันไขมันเยอะไปละอะไรประมาณนั้นนะฮะ อย่างตัวเนี้ยโอเคมากไซส์ก็เริ่ม ใหญ่ขึ้น ถ้ากินดีงูเลี้ยงไม่นานนะฮะแป๊บเดียวก็โตละอย่าอัดอย่างเดียวฮะอัดไป ได้แค่ช่วงแรกสบายใจแค่ช่วงแรกถ้าเขาหยุดกินนี่ก็เซ็งกันยาวเลยเนี่ย เขาก็จะหิวกันอยู่แทบตลอดเวลางูที่บ้านนะฮะ ไซส์เนี้ย ก็ให้แรดละแรดก็แรดอยู่ที่ประมาณหกสิบกรัมอาทิตย์ละครั้งนะฮะพวกนี้คือตัวผู้ถ้ามันต้องแยกตัวผู้กับตัวเมียถ้าเกิดมาถึงไซส์ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมจะ ให้หนูขึ้นอยู่กับเพศแล้วนะฮะถ้าเป็นไซส์นี้ตัวผู้ให้มัน อาทิตย์ละครั้งครั้งหนึ่งแรดหกสิบกรัมแค่นั้นนะครับเขาจะไม่อ้วนเขาจะออกแนวยาวๆนะครับถ้าเป็นตัวผู้เอ่อ ยกตัวอย่างถ้าเป็นตัวเมียแล้วกันตัวเมียเนี่ย ผมก็จะให้แรดประมาณ เอ่อแปดสิบกรัม ในอายุเดียวกันอายุเท่าๆกันนะฮะ นี่ตัวเมีย แรดแปดสิบกรัมอาทิตย์ละครั้ง เจ็ดสิบแปดสิบกรัมแค่นั้นพอนะฮะครั้งละตัวไซส์เขาจะใหญ่เร็ว ขยับขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะฮะจะเป็นลูกงูไม่ไม่ลูกงูแล้วสิเอ่อจะเป็นงูที่อายุประมาณขวบกว่านะฮะก็คือคือหนึ่งปี up แล้วประมาณปีสี่เดือนปีครึ่งประมาณนั้นอ่าผมก็จะเปลี่ยนมาให้แรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย กรัม หนึ่ง หนึ่งพัน กรัมถึง หนึ่งพันสองร้อย กรัมผมจะให้แรดประมาณ แปดสิบ กรัม เก้าสิบ กรัมประมาณนี้นะฮะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ว่า เนี่ยยกไงเขาก็ยังหิวหิวอยู่ มีความหิวอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าอิ่มแปร่ เนี่ยฮะ ไซส์เนี้ยเราก็จะให้ ให้แรดนะฮะ ให้แรดประมาณแปดสิบกรัมเก้าสิบกรัมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแค่นั้นนะตัวเมีย นะครับ ให้ดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไซส์พอๆกันนี่นะฮะก็กินกินแรดแปดสิบ แปดสิบกรัมเก้าสิบกรัมอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถ้าให้เขาประมาณนี้นะฮะเขาจะไม่อ้วนและอีกอย่างหนึ่งทุกอาทิตย์เขากินเขาไม่มีหยุดกินเลยหยุดกินแค่ช่วงเข้าคราบอย่างเดียวนะครับ และถ้าเกิดว่าน้ำหนัก เกินจาก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมคือหรือโลครึ่งเนี่ยเราควรให้ไซส์ไหนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง เอ่อ เป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เข้าผสมแล้วนะฮะ ก็ในช่วงผสมเราก็จะให้อาหารไม่ไม่ไม่ปกตินะฮะก็จะให้น้อยลงหน่อย เอ่อตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะฮะ เอ่อตามปกติแล้วเนี่ยผมจะให้แรดเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะฮะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเหมือนกันแค่นั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดบวกลบคูณหารดูแล้วเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับอันนี้คือเอ่อวิธีของที่ฟาร์มผมนะฮะให้เขา จะไม่ค่อยมีหยุดกินเลยคือจะกินกัน ทุกอาทิตย์นะฮะให้เมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น นะฮะ ตัวแต่ตัวนี้น้ำหนักปลาเข้าไปประมาณน่าสัก สองพัน สองพัน กว่ากรัมละ เขาก็ยังกินแรดไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม อาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเหมือนกันนะครับเขาไม่ไม่ผอมเลยนะฮะเขาก็ โต ดีมากเลย ที่สำคัญของผมคือเขาไม่หยุดกินเลย ฮะไม่หยุดกินเลยแล้วก็ เข้าผสมอะไรต่ออะไรทุกอย่าง perfect มากนะครับ นี่คือวิธีของเรา กระโดด ไซส์ ไซส์เป็น extreme เลยแล้วกันหลุดสามกิโล up นะฮะ ตัวนี้ก็ น่าจะประมาณสามโลสามโลกว่าละ นะฮะ ผมให้ แรดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมแต่ว่าตัวนี้ให้ให้ให้สองให้สองตัวครั้งละสองตัว นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครั้งละสองตัวหรือไม่ถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยสี่สิบไม่มีผมให้หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครั้งละสองตัว นะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ละไซส์เลยสามโล อาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิมเพราะนั้นเขาก็กินทุกอาทิตย์ ไม่มีหยุดกิน กินกันยาวๆนี่เข้าผสมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนี่ขนาดตัวเท่าๆกันประมาณสามโลครึ่งนะฮะ ก็ ใช้แรดประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครั้งละสองตัวต่อวีคนะครับ โอเคครับ อันนี้คือคร่าวๆของการให้อาหารของที่ฟาร์ม Overdose เรานะฮะยังไงเพื่อนๆลองศึกษาแล้วลองปรับใช้ดูคิดว่าน่าจะช่วยตั้งแต่เรื่องเริ่มเลี้ยงเลยตั้งแต่ตอนเริ่มเลี้ยงเลยไปจนถึง sub adult adult แล้วก็วัยผสมพันธุ์นะฮะอาจจะช่วยเพื่อนๆได้บ้างหรือไม่ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ติดต่อมาทางผมได้โดยตรงเลยนะครับและยังไงติดตามคลิปหน้าดูว่าจะมีอะไรนะครับขอบคุณมากครับ